ส่วนละครฟอร์มยักษ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าคำว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมอย่างตะวันเดือดก็เลี้ยงฉลองทิ้งทวนความเหน็ดเหนื่อยกันไปเรียบร้อยแล้ว งานนี้พระเอกหมากปริญหรือนักแสดงคนไหนจะสนุกล้ำหน้าเพื่อนๆ เรามีภาพมาฟ้องค่ะ
สนุกกับการใช้ชีวิตร่วมกันในกองถ่ายมาร่วมปีงานเลี้ยงปิดกล้องละครตะวันเดือดเลยจบลงด้วยความซาบซึ้งนางเอกแก้วตาดวงใจของกองยายาอุรัสยาติดภารกิจมาร่วมงานไม่ได้สองพระเอกหมากปริญโป๊บธนวัฒน์ได้ทีทำหน้าที่เอาใจทีมงานร่วมโต๊ะกินมื้อดึกกับพี่ๆตั้งแต่จานแรกจนจานสุดท้ายน้องเล็กมิ้นท์ชลิดาวาดการ์ตูนตัวแทนสี่พระนางเสือสิงห์เพชรรุ้งพลอยขวัญมามอบให้ผู้จัดนกฉัตรชัยและผู้กำกับหนุ่มอรรถพรรุ่นเดอะพี่จอนนี่ดอมเหตระกูลก็มาแจมปาร์ตี้กันพร้อมหน้ายิ่งดึกบรรยากาศยิ่งอบอุ่นมี VTR ไว้อาลัยให้ทีมงานที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับปิดท้ายนะถั่วแระขึ้นเวทีจับไมค์เชิญสามหัวเรือใหญ่พี่นกพี่อุ๋ยพี่หนุ่มขึ้นเวทีกล่าวความรู้สึกที่มีต่อทีมงานและนักแสดงงานนี้เกือบมีเสียน้ำตาเลยละค่ะ
ขอบคุณพี่อุ๋ยที่ดูแลผมแทนพ่อ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้โอกาสผมได้ร่วมงานแล้วก็ ชี้แนะสิ่งต่างๆให้กับผมตลอดมาผมจะจำมันไว้ ต่อไปผมครับ
มีความสุขมากครับพี่ ที่ได้อะไรดีๆจากพวกพี่ทั้งพี่นกแล้วก็พี่หนุ่มก็มีความสุขครับ
เคยพูดกับเขามาหลายรอบแล้วแบบว่าประมาณว่าปิดกล้องเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเลย หรือว่าอีกนานๆทีกว่าจะได้เจอกันนะครับก็ยังไงก็แบบ กองนี้ผมรักมากจริงๆ
จบจากงานนี้แล้วแต่เจอฝนยังดีกว่าไปเจอแดด ทีมงานบางคนตัวดำ ผู้กำกับผมตัวเขียวแล้วเนี่ย
ตัดต่อตอนนี้เริ่มตัดต่ออยู่ครับก็
ตัดต่อแล้ว
ตัดต่อสนุกครับสนุกครับ
สนุกเลย
ครับ ก็มีอะไรต้องแก้ไขในห้องตัดต่อเต็มที่เหมือนกันหมายความว่าทำยังไงก็ได้ให้ตะวันเดือดออกมาสู่สายตาประชาชนให้สนุกที่สุด
เรื่องหน้าของพี่อุ๋ยนะ
ก็คงจะเป็นเหนือเมฆภาค2นะครับแต่ว่าผมอยากให้จับตาดูตะวันเดือดดีกว่าครับตอนนี้กำลังจะตัดต่อกันอยู่อย่างเข้มข้นครับเราใช้ทุกเทคนิคที่มีอยู่ในโลกใบนี้นะฮะ พยายามทำให้มันดีที่สุดครับซึ่งไม่มันจะพิเศษไงมันจะพิเศษกว่าปกติครับก็ ติดตามชมกันนะครับตะวันเดือดครับ